ครับกลับสวัสดีนานาครับ ดูหมายนี้ครับเป็นคลองหลอดนะฮะวันนี้ผมมาหาตีคลองหลอด บางหมายนี้ไม่ได้เข้ามานานเพราะรกนะฮะหมายนี้ก็เหมือนกัน วันนี้เข้ามาก็น้ำโล่งขึ้นครับน่าจะมีชาวบ้านลงไปแหวกกอสวะขึ้นนะ เพื่อจะทำนานะครับเดี๋ยวลองตีดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า นี้ใช้เหยื่อยางนะครับ เป็นพวกกบยางปลายางนะ กัดครับโอ้ลากไปเลย โอ้น่าโดนมากเมื่อกี้ เป็นป๊อกนะครับออกมาโฉบนะ โอ้โห ไม่ โดนแล้ว โดนแล้วครับ ออกมากัดคุณได้ งามๆครับตัวนี้ ญาติเก็บปลาครับ ผมว่ายังมีอีกหลายแต้มนะตรงนี้ สองไม้กัดสองไม้เลย ตัวนี้ไม่พลาดครับปากกระโหลกเลย ตอนแรกว่าไม่จะปล่อยนะตัวนี้แต่ว่าเห็นปักกะโหลกนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่า ขออนุญาตเก็บแล้วกันนะครับ ลองดูใหม่ครับผมว่ายังมีหลายแต้มตรงนี้ยังน่าลุ้นอยู่ จัดระเบียบเหยื่อใหม่ปั๊บ ลองดูว่า ไม้สามจะกัดเลยไหม แต่ชายหญ้าด้านข้างนะครับปลาน่าจะมีจุดแอบอยู่แค่จุดเดียวนี่แหละ ลมแรงครับ พาออกซ้าย ไปละ เดี๋ยว ดูฝั่งด้านซ้ายกันบ้างครับ ฝั่งด้านซ้ายเรายังมี มุมตีอยู่นะ เพิ่งจะเลาะฝั่งด้านขวาไป โอเคลองดูด้านซ้ายกัน เงียบไปเลยนะครับ เดี๋ยวหาจุดใหม่ครับ ลองดูหมายอื่นกันต่อ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะที่รับชมและติดตามครับผม ขอบคุณครับ